สวัสดีครับ ครับมาชม รถรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ Yaris Ativ นะครับ สวยงามเลยทีเดียว สีขาวมุกนะครับ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัวเริ่มต้นครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เองนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ มีล้อแม็กจากโรงงานแล้วนะครับ สวยนะครับ รูปลักษณ์ใหม่ออกแบบใหม่นะครับ เขาเรียกว่ารุ่น Yaris Ativ Sport นะครับ ราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ น่า ใช้น่าเป็นเจ้าของเลยนะครับ ประหยัดทั้งราคาประหยัดทั้งน้ำมันนะครับ ล้อแม็กจากโรงงานล้อแม็กสวยเลยทีเดียวนะครับ มาชมข้างในกันนะครับ จอก็มีแล้วนะครับ จอเจ็ดนิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะครับ และที่สำคัญนะครับที่มาใหม่เลยนะครับ นี่ก็คือ Push Start นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ เหมือนรถหรูคันละล้านเลยนะครับ ราคาแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ Push Start นะครับ ตัวเริ่มต้นก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ ถ้าอยากได้เบาะหนังก็ไม่ยากนะครับ บอกเซลล์มานะครับ อ่า สวยงามนะครับ เป็นเครื่อง พันสองร้อย ซีซีนะครับ ประหยัดนะครับ ใช้กับแก๊สโซฮอล์ นะครับ อี ยี่สิบ นะครับ Toyota หกสิบ ปีนะครับ น่าสนนะครับ คันนี้เซลล์ก็อยากซื้ออยู่ นะครับ อยากได้จักคันเด้อเนาะ นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ พร้อมอุปกรณ์เสริม ถุงลมนิรภัยหกชุด หกชุดเลยนะครับ ระบบควบคุมการลื่นไถลนะครับ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับ แล้วก็มีระบบนะครับ ช่วยออก นะครับ ช่วยออกตัวทางลาดชันนะครับ เอช เอ ซี ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ดูไฟหน้านะครับ แอล อี ดี สวยมากนะครับ นะครับ กระจก มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ วัสดุหุ้มเบาะสีดำนะครับ แผงคอนโซลหน้านะครับ นอกจากนี้เครื่องเสียงนะครับ สัมผัสไม่ใช่เจ็ดนิ้วนะครับ ผมพูดผิดแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้วเลยทีเดียวนะเกียร์ออโต้นะครับ นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay นะครับ เครื่องเครื่องหน้าจอสัมผัสแปดนิ้ว พร้อมช่อง ยู เอส บี หนึ่งตำแหน่ง แสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี นะครับ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์พวงมาลัย ไฟอ่านแผนที่หน้าและส่องสว่างนะครับ ภายในห้องโดยสารแบบ แอล อี ดี นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นุ่มนวลนะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเซลล์ก็อาจจะพูดติดติดขัดขัดก็ไม่เป็นไรนะครับ มาใหม่ของใหม่สวยงามมากนะครับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน น่าใช้จริงๆนะครับ ตัวสวยนะครับ สปอร์ต ออกแบบแบบลู่ลมนะครับ อ่า แล้วก็ อ่า โตต้าของเรานะครับ ก็เป็น จี โอ เอ อยู่แล้วนะครับ ซับความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับ มาดูล้อแม็กนะครับ สวยงามมากนะครับ ลายนี้นะครับ เป็นมาใหม่นะครับ เมื่อก่อนถ้าตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นจอแปดนิ้วนะครับ เกียร์ระบบ ซี วี ที นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ น่าสนนะครับ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ มาดูข้างหลังนะครับ ช่องเก็บสัมภาระนะครับ กว้างขวางมากนะครับ กว้างขวาง กว้างขวางนะครับ น่าสน น่าสน ประหยัดจริงๆนะครับ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ใช้ได้กับแก๊สโซฮอล์ยี่สิบนะครับ มาใหม่นะครับ รุ่นนี้น่าจะขายดีถล่มทลายนะครับ สนจิตสนใจนะครับ อยากเป็นเจ้าของรุ่นนี้ก็จับจองได้นะครับ ทักมาที่ปรึกษาการขายนะครับ เซลล์หัวใจหล่อวิทย์อรรถโกวิทศรีจันทร์ครับ สวยงาม แอล อี ดี นะครับ ดูนะครับกระจังหน้า ตอนนี้ก็มีจอดที่โชว์รูมนะครับ ใครสนใจอยากชมตัวจริงนะครับ ก็เชิญนะครับ ดูไฟท้ายนะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็มี ไล่ฝ้าด้วยนะครับรุ่นนี้โอ้หรูจริงๆนะครับ Yaris Ativ นะครับ หรูหรูหรูนะครับราคา แค่ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีสี่รุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับรุ่นเริ่มต้นเรียกว่ารุ่นสปอร์ตนะครับ น่าสนนะครับ สนจิตสนใจก็ทักทายเข้ามาทาง Facebook อรรถโกวิท ศรีจันทร์ก็แล้วกัน นะครับ ขอยุติ นะครับ การถ่ายวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ